War is the crucible through which we evolve.
Doomfist ครับทุกคนเป็นหนึ่งตัวละครจาก Overwatch ครับและตัวละครนี้ครับทุกคนใน Overwatch ค่อนข้างที่จะเก่งมากเลยนะครับผมแล้วผมก็เคยเล่นเจ้าตัวนี้ด้วยนะทุกคนอยู่ประมาณ 2-3 สัปดาห์นะครับผมแล้วก็เล่นไม่เก่งนะครับทุกคนคอนเซปต์ผมเลยครับทุกคนเล่นทุกเกมไม่เก่งสักเกมนะครับผมอ่ะนอกเรื่องมานานแล้ว ใน map AUR ครับทุกคนตัวละคร Doomfist เนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลยนะครับผมสำหรับผมนะที่ combo ไม่เป็นแล้วก็ combo ไม่เก่งนะครับผมยังสามารถฟาร์ม point ฟาร์ม damage จากเจ้า Doomfist ตัวนี้ได้เลยครับทุกคนมันเป็นตัวละครที่ skill โหดมากเลยนะครับผมสามารถ spam skill ได้ไม่รัวหรอกทุกคนแต่ combo ที่มันเล่นได้เนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายนะครับผมแล้วก็เจ้า Doomfist ตัวนี้ครับทุกคนสามารถซื้อได้ใน Battle Pass นะครับผมไม่ใช่ Battle Pass ดิ Game Pass นะครับผมในราคาที่ 500 Robux นะทุกคนถ้าซื้อจากร้านตอนนี้ประมาณ rate 8นะครับผมก็จะอยู่ประมาณ 63 บาทนะครับผมเป็นตัวละครที่ดีมากๆเลยนะทุกคนแถมได้เจ้า DO ตัวนี้มาเล่นด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาโชว์ gameplay สำหรับ Doomfist ละกันนะครับผมแต่ไม่ได้ combo อะไรมากนะทุกคนเพราะว่าค่อนข้างที่จะกากมากเลยนะครับผมป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่า gameplay ของเจ้า Doomfist เนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างครับ ตอนนี้เราอยู่ในโหมดของการเก็บ point ครับทุกคนก็คือ Free for All นั่นแหละนะครับผมเพราะว่าตายได้ไม่จำกัดนะทุกคนสามารถเกิดมาเก็บชีวิตได้เรื่อยๆนะครับผมเป็นโหมดที่สนุกมากเลยนะครับทุกคนนี่ผมก็เปิดมาด้วยการชกเข้าไปนะทุกคนแล้วก็งัดขึ้นนะครับแต่ไม่โดนใครแล้วก็ดวลกับลูฟี่แล้วก็ skill ไม่โดนนะครับผมเป็นไงทุกคน combo ของผมค่อนข้างที่จะกระจอกมากเลยนะครับผมน่าจะไม่สามารถสอนใครได้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาโชว์ gameplay ของ Doomfist ไงทุกคนว่ามันโหดขนาดไหน นะครับผมเนี่ยดูดิฝีมืออย่างผมยังสามารถที่จะขึ้นที่1ได้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับทุกคนว่าเรามันจะขึ้นที่1กันยังไงนะทุกคนนี่ ดวลไม่ชนะเลยนะครับสำหรับ Doomfist ผมก็เลยเลือกที่จะเปลี่ยนเป้าหมาย ไปตีตัวที่อ่อนกว่านะครับผมเพื่อเก็บ damage แล้วก็เก็บ ulti ให้ได้เร็วที่สุดนะทุกคนตอนนี้ 45% แล้วนะครับผมดูดิทุกคนได้มา1 kill ครับขนาดตีไม่ค่อยโดนนะทุกคนยังเก็บ damage เก็บ ulti ได้โคตรเร็วเลยนะครับผมก็เลือกที่จะหนีออกมาครับทุกคนเราไม่สู้นะครับเพราะว่าเหมือนจะสู้ไม่ได้นะทุกคนเล่นเอาตัวอื่นดีกว่าครับมั่วบ้านงานทุกคน <laughs> ไม่เน้นสู้ต่อหน้าเน้นมั่วบ้านงานทุกคนสำหรับ Doomfist ตัวนี้ นี่ทุกคน combo ค่อนข้างที่จะมั่วนะครับผมถ้าโชคดีก็ combo ติดแต่โชคไม่ดีก็ต่อยไม่โดนโดนต่อยซะเอง นี่เตะขึ้นฟ้ารัวๆแล้วเขาพุ่งเข้าไปไม่โดนครับทุกคนระยะหมัดไม่ถึงโดนสวนตายไปนะครับผมแต้มตอนนี้เราก็อยู่ที่2เลยนะทุกคนไม่ได้ขี้เหร่นะครับผม ถึงจะเล่นโง่ๆแบบนี้แต่ก็แต้มขึ้นชกมาอีกทีครับอีโป้ หมัดดาวเหนือ combo ติดครับทุกคน เหมือนจะกดผิดนะทุกคนก็เลยไม่ได้ combo ต่อนะครับผมแต่ก็ไล่ต่อยอีโป้ได้ทุกคนเก็บ ulti ไปครับนี่ทุกคน combo ในตำนานนะครับผมทำเป็นครั้งแรกเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้คือ combo แรกเลยไอ้ต่อยงัดขึ้นฟ้าแล้วก็งัดอีกทีอ่ะ ค่อนข้างที่จะนัวนะทุกคนไอ้เจ้า Doomfist ตัวนี้ถ้าศัตรูรวมกันเยอะๆแล้วกด ultimate มันจะเป็นอะไรที่โคตร OP มากเลยครับทุกคนเดี๋ยวรอเรามี ultimate แล้วเราค่อยกดกันนะครับ ขอดวลกับลูฟี่ก่อนแบบนี้สนุกมากเลยทุกคนมันนัว แซบนัวไม่กลัวใครอ่ะเราได้ ulti แล้วครับทุกคน แล้วก็ skill ที่4ครับฟึบ โอ้ยไม่ได้สัก kill นะทุกคนแต่เลือดครึ่งหลอดเมื่อกี้เลือดเต็มหลอดกันหมดทุกคนเลยนะครับผม นี่ combo ไม่โดนใครเลยคนเมื่อกี้ผมต่อยโดนนะแต่มันไม่โดนนะไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับผม hitbox ถุย hitbox มันค่อนข้างที่จะกากมากเลยนะทุกคนโดนสวนมาครับ ดูดิดู skill ทุกคน cooldown นานนะครับผมไม่ใช่ cooldown เร็วๆไอ้เจ้าดีโอทุกคนเป็นตัวที่สแปมได้ชั้นดีเลย cooldown โคตรเร็วเลยนะครับผม นี่ได้มา2 kill ครับทุกคน skill แรกค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะทุกคนมีในเกม Overwatch ด้วยนะครับผมเป็น skill ที่สามารถเก็บเกราะได้นะครับผมแต่ใน gameplay นี้ผมไม่ค่อยได้ใช้ skill 4ตอนที่ยังไม่ ulti ทุกคน เหมือนตอนนี้เราจะ <laughs> โดนทุก skill ที่มีอยู่ในเกมนะนี่ คือแบบ ตัวรับตีนของแท้ทุกคน ต่อยไป4ตัวครับใช่ไหมต่อยมา2ได้มาอีก1 kill หรือเปล่าไม่ได้โอเคได้มาอีก1 kill แล้วครับ จริงๆ skill 4มันสามารถใช้งานได้ดีเลยนะสำหรับคนที่มี reflex อันรวดเร็วนะครับผมมันเป็น skill ป้องกันนะทุกคน คือกว่าเราจะสุ่มหาโหมดนี้ได้ค่อนข้างที่จะเล่นหลายเกมทุกคนคนเขาไม่ค่อยเล่นโหมดไอเนี่ยเขาไปเล่นโหมดไอที่มีตัวเดียวแล้ว เลือดเยอะๆอะทุกคนแล้วให้ทุกคนลุมตีอะไอโหมดเฮียนั่นน่ะ โคตรน่ารำคาญเลยนะสำหรับใครที่ไม่ได้เล่นตัว spam skill แต่ถ้าเล่นเป็นตัว spam skill อะโคตรโหดเลย ตอนนี้เราตายไป2 kill แล้วนะครับทุกคน แต้มเราอยู่ที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้ต่อยไปอีกหนึ่งที่ ก็นัว combo ติดเอ้าแล้วไม่ combo ต่อทุกคนเหมือนจะกระโดดออกมาไม่รู้ทำไมนะครับผมเลือกที่จะไปหาตัวที่เลือดน้อยๆเพื่อการ last shot ที่ดีขึ้นครับ combo ต่อ ฟึบ แล้วก็ไม่มี skill ต่อทุกคนถ้าเมื่อกี้มี skill ต่อมันก็ skill 1แล้วก็ skill 2นะครับผมดูดิทุกคนเห็นหลอด skill 4ป่ะไม่ได้ใช้เลย ต่อยไปไม่โดนทุกคนต่อยไปโดนเสาครับ Over Heaven เอ้ยไม่ใช่ซาวาโดมาหนึ่งที ก็ต่อยโดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับผมโดน combo มา 3 ตัว เราเลือกที่จะรอ uppercut ขึ้นไป แต่ก็โดนสวนโอ้โหไอ้เหี้ยโงกุลโคตรแรงเลยทุกคน skill โงกุลเป็น skill ที่โคตรแรงเลยนะไอ้คาเมคาเมห้า แต่มันโดนค่อนข้างยากปะเขาเลยทำให้มันโดนได้ง่ายขึ้นน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับผมตายมา3 kill แล้วนะครับทุกคนดูเหมือนไม่มีอะไรนะแต่เกมนี้ผมได้ที่1เดี๋ยวเราต้องมาดูนะครับผมว่าผมได้ที่1ยังไงนะทุกคนผมได้ที่1เพราะ ulti เลยดีกว่าพูดอย่างเงี้ย น่าจะ ulti 3รอบมั้งเกมนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ต่อยมาอีก <laughs> เอ้ยผมจะโดดเข้ามา uppercut ไอสัตว์แต่โดน skill เลือดหายไป 20% แล้ว ดูดิทุกคนผม skill ไม่โดนใครเลยอะ โหมดนี้มันโคตรนัวเลยครับ แล้วผมได้ที่1ยังไงเนี่ยผมยังงงตัวเองเลย ต่อยให้โดนมั่งเพื่อน โอ้โหไอสัตว์กูโดนทุก skill เลย โดนทุก skill ที่มีอยู่ในเกมนะครับ โอ้โหถ้าเมื่อกี้ผมมีต่อยชนกำแพงนะทุกคนผมน่าจะได้หลาย kill อยู่นะครับผมแล้วก็ทำ damage ได้เยอะอาจจะได้ ultimate เลยนะเมื่อกี้ อย่าบอกนะว่ากูตายโอ้ยังไม่ตายนี่ครับผมดีไปโอเค skill ชกใกล้มาแล้วครับ last shot ไป1ที แล้วก็โดนมาอีก1โอ้โหเพื่อนต่อยฟึบต่อยไม่โดนทุกคน มัน ulti พอดีได้ครับผมเลยต่อยไม่โดนนี่มีคนมาตีตัว FK ครับเราไม่ให้ตีทุกคนเราจะมาแย่งนะครับผมแล้วก็กวนตีนเขาเฉยๆ combo ไปครับสำหรับพวกที่ FK ของโปรดด้วย FK เนี่ย โดดซอกแซกซึกซาร์ ulti 100% แล้วนี่ทุกคน skill ที่4ครับนี่มันรวมกันหลายๆตัวใช่ไหมบึ้ม2 kill ครับ เป็นไง โคตรโหดนะครับผมแค่นี้ก็ได้มา2 kill แล้วแล้วก็ยังใช้ง่ายอีกนะครับผมแล้วก็ combo มาอีกกับ skill 3ครับเช็คแต้มไป1ที1 kill ไหม1 kill นะครับผมเฮ้ยทุกคน อย่างผมเล่นผมยังเล่นได้อะ เป็นหนึ่งใน game pass ที่ผมแนะนำให้ซื้อเลยนะครับผมแล้วมันก็มีอีก game pass หนึ่งอ่ะทุกคนเป็น game pass ของฮีโร่ไม่แน่ใจว่ามันมีตัวอะไรนะผมไม่ได้ซื้อมันไม่มีตัวที่ผมชอบเลยผมเลยไม่ซื้อ last shot ได้มาอีก1 kill ครับ skill 3ไปไม่โดนใคร นะครับผม มั่วมาอีก1ทีทุกคนไล่ตีแม่งทุกคน <laughs> โคตรมั่วเลย โอ้ยเกาะแตกไป1ครับ combo ขึ้นต่อยโอ้โห แล้วจริงๆผมอยากไปเรียนรู้ combo ของ Doomfist อยู่นะทุกคน แต่ แค่เล่นแบบมั่วมั่วแบบนี้เราก็ได้แต้มเยอะอยู่นะโอ้โหคาเมห้า คาเมห้าอย่างแรงทุกคนคาเมห้าทีเดียวเลือดผมหายไป 50% อ้าวแล้วก็ไปโดนต่อยโง่ๆ เดินเข้าไปครับ uppercut ขึ้นไม่ได้ เมื่อกี้ผมจะ uppercut นะ แต่มันเหมือนจะติด skill ของเขา ผมน่าจะ ulti ได้อีกรอบมั้งทุกคนนี่ uppercut ติดแล้ว นี่ combo อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ยิงไม่ได้ยิง มันเกินระยะแล้ว ยิงมั่วเลย skill ยิงก็แรงนะทุกคน แรงเกือบทุก skill อะยกเว้น skill ต่อย skill ต่อยเขาเหมือนให้ทำให้ไป combo นะครับผมแต่ถ้าเป็น skill ต่อยใน Overwatch นี่ ต่อยโดนเลือดหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะทุกคน โหดมากนะครับผม เป็นตัว meta ใน Overwatch เลยก็ว่าได้ปะ ไม่หรอกมันเป็นตัวที่เล่นค่อนข้างยากมากเลย แต่ผมไม่ได้เล่นมา 2-3 เดือนแล้วสำหรับ Overwatch เกมหมาเล่นทั้งวันแรงเท่าเดิมไอสัตว์ ตายครับทุกคนไม่รู้ว่าโดนอะไรเมื่อกี้แรงมากเลือดเราเหลือ 50 กว่าเลยนะ แต่โดนครั้งเดียวตาย เกมนี้เราตายค่อนข้างเยอะนะครับผมถ้าเป็นโหมด team deathmatch หรือว่า โหมดอื่นๆที่มันจำกัดชีวิตอะเราจะไม่สามารถโชว์ได้ขนาดนี้นะ แต่โชคดีที่ผมอัดคลิปตอนที่ได้เล่น Free for All พอดีนะครับผม ดูดิทุกคนผมไล่ต่อยมั่วๆ <laughs> ไล่ต่อยมั่วๆกูได้ที่หนึ่ง มาอีกหนึ่งทีมั่วบ้านงานทุกคน คอนเซปต์เราเน้นมั่วครับ โอ้โหโดนตบไปหนึ่งที ไม่ใช่ skill legendary ไว้ไอ้น้องพี่มี skill legendary นะสำหรับโงกุลอ่ะ 2% เลย สุ่มหมดไปเยอะมาก ได้ ulti อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับทุกคนกดใช้ไปเลยครับเหลืออีก42วินาทีเราหาที่คนเยอะๆกด ulti ครับบึ้ม4 kill ครับทุกคนโคตรแรงนะครับผมแล้วก็วงโคตรกว้างมาเป็น5 kill ครับของแถม เป็นไงโหดไหมทุกคน แค่โดดเฉยๆอ่ะก็ยังได้4 kill เลยนะครับผมหาที่คนเยอะๆโดดเข้าไปถ้าเลือดครึ่งหลอดตายแน่นอนนะครับผม เช็คแต้มมาเมื่อกี้ครับทุกคนได้ประมาณ 1,900 นะครับผมแต่ถ้าต่อยได้โดนอีกก็น่าจะประมาณ 2,000 กว่า ได้มาอีก1 kill ครับกับ8วินาทีสุดท้ายครับ โดน combo มา 2 1 หมดเวลา โคร Blue Jacket win โคตรโหดทุกคนสำหรับ Doomfist นะครับผมเต้นสายดากไป1ที โอเคครับทุกคนสำหรับคลิป Doomfist ก็คงประมาณแค่นี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างทุกคนขนาดผมเล่นมั่วๆผมยังได้ไปหลาย kill เลยนะครับผมใครที่ไม่รู้ว่าจะซื้อ game pass อันไหนผมแนะนำ game pass ของวิลเลนครับทุกคนทั้งเท่ทั้งสนุกทั้งเก่งครับคลิปนี้ก็คงประมาณแค่นี้ครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าอยากเห็น skill ของ DO กดไลค์เยอะๆครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมลงมาแน่เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากครับ